6 ทุ่มมันเอาเขาเมียแล้ว
เขาอยู่ไส
เขาอยู่อำเภอเสพุ่น
อยู่เสลภูมิ
เออเสลภูมิ
ร้อยเอ็ด
เออใกล้ร้อยเอ็ดไปอีก
เออกันคือว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเขามาเฮ็ดหน้าอยู่พี่
มันมาเฮ็ดหน้าอยู่พี่
โอ้หน้าทงอันเนี่ย
จะส่งนี่แล้วให้มันเฮ็ดไปว่าวันนี้อ้ายก็ว่าบ่ให้อ้ายก็ว่ามึงอยากเฮ็ดมึงก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดโลดวันนี้มันเอาเขามาเทใส่นี่ไว้
เออ
บัดมันมานอน มันเพิ่นบ่ขึ้นไปนอนน้ำแม่มิแต่เมียอันขึ้นไปนอนน้ำแม่บัดตื่นมาเช้ามันน่ะว่าแม่ว่าซั่นเจ้าซื้อเลข57เด้อแม่ว่าซั่นมันว่าอันมึงฝันบ่ซั่นมันก็หัวฟองมาบอกว่ามันได้หัวสามสองเทียสามเทียมันก็หัวซื้อรถแม่ซั่นมันก็ได้อัน150เขาขายเป็นบาทบาทละ70เนาะเมียมันก็ได้ผัวมันก็ได้ก็เอาว่าซั่นได้ก็ได้ตัวกูบ่ซื้อว่าซั่นดอก
ย่ายเป็นคนซื้อเลขเนาะ
บัดนี้กูบ่ซื้อบัดนี้ออกมามันโทรมาแม่จะได้บ่โอ้ยบอกบัดนี้ยังบ่เอาอยู่เนาะแม่ว่าซั่น
เพิ่นฝันได้บ่จ้ะแม่
มันฝันว่าพ่อมันมาบอก
โอ้
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว57ตัวเดียวเด้อแม่มันบอกซื้อ
พ่อเฮาที่เสียชีวิตไปอันโดนแล้วแม่นบ่จ้ะ
ปูหลอด
ปูหลอดเฮาเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคือจะแม่นๆค่ะป้าดพอจำมาเข้าฝันลูกชาย
ฟังดำหน้านั่นวางสิร่องไถหุดหน้าน่ะมันกระถือพอมันบอก05มันก็ได้05มันจังว่ามันได้อันเพียงโคนเขาแล้วมันที่แรกมันว่าแม่ข่อยขอเงินเจ้าจัก3,000ในเด้อว่าซั่นมึงจะไปเฮ็ดหยังก็จะไปซื้อเคียงโคนเขาว่าซั่นเออเอาก็เอามึงไปถอนเอาเด้อว่าซั่นวันนี้มันถือเลขมันต้องบ่เอาซ้ำ
แต่ว่าเพิ่นมายามใดเพิ่นก็อันพ่อมาบอกตลอดเนาะลูกชายแม่เฮานี่
จำเนี่ยประจำเก่าเฮาเนี่ยประจำ
ประจำเก่าเฮา
มันมายามใดมันพอมันให้โชคมันกูงวดล่ะ
อืม
บ้านนี้งวดนี่คือว่าแม่เฮาฝันเนี่ย
ฝันอยู่แต่ว่าฝันเห็นพระ
เออฝันว่าจังไดบอกสู่ฟังกัน
อันคือเพิ่นพระเพิ่นมาบิณฑบาตนี่แหละแต่ว่าโอ้ยว่าซั่นกูลว่าท่านเพิ่นว่าซั่นเพิ่นละไปละกูเห็นตะหลังเพิ่นไวๆแม่ยิ่งแม่ยิ่งแล้วเล่าจักสี่คนนี่ล่ะย่างน้ำกลนเพิ่นไปไปแล้วเป็นทางจ้องฟ้องจ้องฟ้องไปจังซี่ล่ะแกล้งไปแกล้งไปแต่ว่าโอ้ยบ่นำไปดอกว่าซั่นกูสิกลับขึ้นเมียกันหน้าว่าซั่นแล้วเจ้าของแล้วกลับขึ้นมาแต่ว่าเลขงวดนี้มันสิมีเจ็ดจักสิเจ็ดหยัง
อืม
เจ็ดนี่สิบ่ปา
เฮ็ดหยังวะ
จักสิได้เจ็ดหยัง
เป็นจังไดก็แม่อันเป็นทางจงปองไปติ
ทางเป็นทางน้อยๆคือทางเกียนเฮาตะกี้สมัยตะกี้นะ
จ้า
เพราะเราย่างน้ำทางไปจ้องปองจ้องปองพระอนุพระสี่องค์
สี่องค์บ่จ้ะ
เออพระสี่องค์แม่แม่ยิ่งหันก็บ่ได้แม่นแม่ขาวดอกแม่ธรรมดานี่ล่ะก็สี่คน แต่ว่าจักมันสิเป็นเจ็ดหยังแต่ว่าขันฝันเห็นพระมันเป็นเจ็ด
สิบ่เจ็ดสี่ถูกบ่แม่
มันสิเป็นไปได้ยังไง มันจะมาออกได้อยู่ใกล้ๆกันนี่บ่
มันก็ยังแต่74ได้อแม่บ่ทันได้ออกเนาะตัวอื่นก็ออกอ้อมไปเบิดแล้วจ้ะ
มันจะออกมันใกล้ๆนี่บ่
เอาศูนย์ใส่น้ำ074แม่พิมพ์ว่าคือบ่แม่ ตามลัทธิแม่เฮาว่า
ตามผู้นั้นก็เจ็ด มันก็สิเป็นเจ็ด
จักสิเจ็ดหยัง แต่ว่าเจ็ดนี่มีเจ็ด
พระ พระเนาะ
พระมันเป็นน้ำเจ็ดเด้
จ้ะ พระเป็นทางจงปองไปว่าติ
เป็นทาง แต่ว่าทางนี่มันจะทางยาวเนาะ มันจะเป็นสิทาง
คันแม่มักแม่สิว่าจังได๋ เจ็ดหยังแม่ว่าคัน
ให้ฟันธงจักคำแหน่แม่ อยากได้จากปากแม่จักคำ
มันสิได้เจ็ดหยังล่ะเนาะ ถ้ามันบ่ถือก็เจ้าก็สิว่าให้จังซี่เนาะ
จ้า บ่ว่าดอก เป็นแนวทางจ้ะแม่ บ่มีผู้ใดว่าให้ดอก
แต่ว่ามันจักสิเจ็ดหยัง แต่ว่าในใจนี่มักอยู่ 72 ในใจนี่มัก 72
จ้ะ
มันก็สิไปตามปากแม่เฮานี่ตัวว่าซั่นเนาะ
เขาเทศเอามาเนี่ยมาเขียนให้แม่เฮา
ในใจนี่มักอยู่ 72 มาขึ้น 72 นี่มักอยู่แต่ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นเท่านั้น
จ้ะ จ้ะ
เอาความฝันเนาะ
ความฝันเนาะแม่ แม่ฝันกับแม่ว่าฝันเนาะ ฝันกับว่าฝัน เพราะว่าพ่อเฮาเพิ่นเป็นพ่อจำเก่า ลูกมายามใดก็มาบอกตลอดเนาะแม่เนาะ ก็ได้โชคตลอดแม่นบ่จ๊ะ
มันก็ได้โชคคู่ยาม มันนานบ่มีเงินมันก็ได้เงิน
จ้ะ
เก็บคนเขามัน
บุญหลายอยู่เด้เนาะจ้ะ บุญหลายอยู่ เขาเมือแล้วบ่จ้ะเด็กน้อย
มันมาเอาข้าวตื่นมื้อเช้ามา มันก็ตี 4 มันตื่นขึ้นมาตักข้าวใส่รถมัน มันก็เลยว่าแม่เจ้าซื้อเลข 75 ใน โอ 57 เด้อแม่ ว่าซั่น
ออกตัวเดียวโคโล
เออ อัน มึงฝันบ่หำ เออ ว่าซั่น มึงฝันว่าจังไดมันบ่บอก มึงฝันว่าพ่อมึงมาบอก มึงบอก ว่าซั่น มันก็หัวยุ่มๆอยู่นะ มันคนอันนี้เนาะ
ได้ค่ารถเมือบ้านเสยติ
บัดนี้มันเมียแต่เช้า จ้ะ มันก็สิไปฮอดบ้านมันในราวจัก 4 โมงนี่ละ 4 โมงเช้านี่มันก็สิไปซื้อตัวเลข
มายามใดก็ได้แม่นบ่แม่
มายามใดก็ได้
เพราะว่าเพิ่นจะมาบอกตลอดเนาะจ้ะ
ทางอีลินก็เลยว่าซื้อโลดว่าซั่นแม่ว่าซั่น 57 ตัวเดียวเด้อแม่ซื้อโลดว่าซั่น
72 ตัวเดียวได้แม่ ฝันเห็นพระได้นี่
พระเขาก็ว่าเป็นเจ็ดนี่
ให้เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อ แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ มาหาแม่เฮาผู้เพิ่นอันฝันแม่นจ้า มายามใดลูกมาหาอันพ่อที่เพิ่นเสียไป พ่อจำเก่าน่ะ เพิ่นก็มาบอกลูกเพิ่นตลอด งวดที่แล้วเพิ่นก็บอก 57 เด้อจ้ะ FC งวดก่อนตัวใดก็แม่ที่ลูกเฮาถือ ตอนที่
05
05 50 ก็
มายามใดอัน
มาแต่กรุงเทพฯ แม่นบ่จ้ะลูกเฮา
มาแต่ร้อยเอ็ดเสลภูมิ
มาแต่ร้อยเอ็ด
เฮ็ดนาเสอำเภอเสพุ่นแหละ
มายามใดก็มาให้โชคลูกตลอดเนาะ
นี่แหละครับเพิ่นให้ตัวเดียวเลยนี่
ล่าสุดนี่ก็ 57 แล้วงวดนี้แม่เฮาฝันเห็นพระจ้ะ เป็นทางจงปองไปกับผู้หญิงสี่คน
ผู้หญิงสี่คนย่างนำก้น
นี่ล่ะจ้ะแม่เฮาให้ละเด้อนี่ แม่ว่าเอา 4 ใส่อีกจักตัวแหน่กับ 72 47 นี่ล่ะแม่คิดว่าแม่นแล้ว แม่เฮาว่าเด้อ FC ก็ให้เป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเด้อ ไก่โชคให้หมานนำแม่งอกเฮาเด้อจ้ะ นี่จ้ะแม่เฮาฝันแม่นฝันดี
ต่องวดเลยเด้อนี่
ต่องวดเลยจ้ะ
ก็ฝันเมื่อคืนวานนี่จ้ะ
เนาะ
ฝันเห็น ก็ได้เพิ่นเลยว่า โอ้ย ว่าซั่น เพิ่นละไปแล้วซั่น ตัวละบ่ทันใส่บาตรเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า
ฝันดีเด้อยาย ฝันเห็นพระเห็นเจ้า
แม่เฮาฝันแม่นเด้อจ้ะ เพิ่นจะฝันแม่น แม่เฮาบ่ซื้อเลข
บัดนี้
บ่เป็นคนเล่นดอก
คนเราเลี้ยวเห็นหลังเพิ่นไปไวไวพระที่องค์นำทางกันแต่นำทางกันไปจังซั่นย่างไปจังซั่น เขาเลยว่าโอ้ยว่าซั่นกูเลยบ่ทันใส่บาตรเนาะว่าซั่นก็ว่า
ก็ให้โชคมานำเด้อแม่เฮาเด้อให้แบ่งปันให้ FC ถืกนำแม่เฮาเด้อแม่งอกเด้อจ้ะ นี่ละ ผู้เพิ่นฝันแม่นเฮาก็มาขอเพิ่นจังซี่ล่ะไปฝากแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ
อัน พอตุลอดเพิ่นนอนจกสารไว้อันอยู่คู่มือนี่ล่ะ
เอาหน่วยหันหลังว่าแต่ไหน
บัดนี้อันพอดีเขาเจ้าอันมานอนนำบัดนี้ยามมื้อคืนมาพอตุลอดเพิ่นว่าอันข่าวว่าซั่นเจ้าเสี่ยงเลข022แน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะคนละเสี่ยงเลข022คนละฝันว่ามันจะมานั่งในตู้ว่า
อืม
ฝันว่าแม่ตู้ว่าปาดซีนใส่ถุงให้ข่อย ใส่ถุงให้ข่อยสองถุงข่อยละหิวเอาโลดว่าซั่นกูเอาให้มึงงอกเอาโลดว่าซั่นแล้วว่า
อืม
ข่อยก็เลยเอาไปแล้วบัดนี้ข่อยเลยว่าอันพ่อตู้ว่าซั่นมาเบิ่งซีนแล้วยายว่าเอาซีนให้ข่อยว่าซั่น บัดเฮาสิเฮ็ดจังไดกินว่าซั่น บัดนี้เมียบักอัน รถไถนั่นรถตกนั่นมันเลยว่าเอาอีลาเฮ็ดว่าซั่นมึงสิเฮ็ดจังไดแม่ตากแดดเนาะว่าซั่นมันว่า ตากแดดบัดนี้เลยตากแดด บัดมันจะเอาไปตากแดดข่อยเลยเสด็จขึ้นบ้านซั่นกูฝันจังซี่กูได้เงินนะว่าซั่น บัดนี้เลยมาแก้ความฝันให้กันฟัง บัดนี้พระตุลอดแล้วเลยข่อยให้เงินเราไป500เราบ่พอใจเราไปยืมพระตุภาอีก 500ข่อยว่ามีอยู่เงิน
อืม โอ้ใจคักอยู่จน
ที่เอาไปใช้หนี้ธ.ก.ส. ว่าค่าเอาไปแล้วค่ามันบ่ถือมันสิขาดมันสิไปหาใส่ว่าซั่นข่อยว่าเพิ่นแล้วว่าเจ้าบ่ให้ข่อยข่อยก็จะไปยืมเอาแล้วไปยืมเงินพระตุภาบ้านหนองห้างแม่เอาสิว่าจังได
เออ ใส่อีกได้ว่าแต่ไหน
เราไปใส่อีกหมดเงิน1,000แต่เราซื้อผู้เดียว เลข3ตัวแล้วเอา500คูณ500เลข2ตัวเราบ่ซื้อแม่นข่อยมาซื้อที่เลข2ตัวข่อยจังค่อยได้เงิน
อืม ออกเต็มๆเลยบ่จ้ะแม่
ออกมาเต็มๆเลย
ศูนย์อิหยังก็แม่
022
อืมอันนี้ประวัติเก่าเด้อจ้ะแม่เฮาเว้าให้ฟังเด้อ FC เด้อฟังแม่เฮาเว้า
บาดนี้พอดีอัน เลขออกมา ตะกี้เขาไปซื้อใบมันเป็นใบเนาะใบอหย่างเขาเอิ้น
เงินไป อันไป ไอ้ลอตโต้ยังอัน
เขาเอิ้น ใบออนไลน์นี่อหย่างเออนั่นแหละเขาซื้อเป็นใบ
ออนไลน์ออนไลน์น่ะเออ
ใบนึงอันเขาขายเลข3ตัวเขาขาย20 บาทเนาะเขาก็ได้10,000จังสินะ
อืม
คนไปถือน้ำประตูอัน คู่อหย่างบ้านหมงใต้ประตูหนองปาน
ผู้อีดผู้อีดผู้อีด
บ่แม่นประตู
อะไร
อีหยังล่ะประตูมี
ผู้บ่ไล่ประตูบ่ไล่
ประตูคู่ประตูอันบัวไล่นั่นล่ะข่อยไปถือน้ำเพิ่นพอตุลอดถือ10
บัวไล่บัวไล่บัวไล่
ใบแม่เอาแล้วสิว่าจังได
อื ม
บาดนี้ เราไปซื้อทั้งอื่นอีก เราก็ถืออีกบาดนี้ ข่อยไปซื้อบ้านอันบ้านเสี่ยงข่อยก็ได้เงินอยู่บ้านเสี่ยงอีก ตะกี้อัน
ถือว่าสมอง
บาดนี้น้ำนาไล่ข่อยก็ได้อีกอยู่สว่างข่อยก็ได้อีกข่อยไปซื้ออัน022ข่อยเลยว่าป้าเดี๋ยวก็ข่อยถือเลขเอา280,000นี่ข่อยบ่สำเนียงเลยข่อยบ่ตื่นเต้น
อื ม อื
ข่อยว่า
ม
ข่อยไปเอาเงินมาเนาะข่อยมาฝากในตู้หาไว้
อืม
ในตู้หาล่างในตู้หา บัดนี้
ฝากยาเหรอ
เออ ฝากแม่สุหา ยามมื้อเช้ามาข้อยเลยว่าข้อยสิเอาเงินไปใช้หนี้เฮาว่าซั่น มันหนี้ เฮาจั่งสิบ่ได้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. ว่าซั่น ข้อยว่า ข้อยก็ได้เงินไปใช้หนี้ ธ.ก.ส.
หรือว่าซวงเลยว่า
เออ บัดนี้ข้อยก็เหลือนั่น ข้อยก็มาซื้องัวซื้อหยังเลี้ยงไปจังซี้นะ
ซื้องัวบางพวกผมกลับมาตะนอก
เออ นั่นล่ะ ตัวข้อยก็จั่งค่อยได้อ้าปาก คันสิฮอนนี่ก็เลยหนีจากเจ้าของซ้ำ
<laughs> พ่อใหญ่ก็เลยไปนี่
แม่ เงิน 200,000 สมัยก่อนมันบ่แม่น 2 ล้านพุ้นหวาเนาะ มันหลายแท้เด้อเนาะแม่เนาะ สมัยตอนแม่ถืกตอนนั้นแม่นบ่จ๊ะ
ข้อยแพงแพงนี่เงิน ข้อยว่า โอ้ย ถ้าบ่ถืกสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นก็แม่นอยู่
บ่มีผู้ใดถืกเลขหลายส่ำแม่เฮาเด้อตอนสมัยนั้นเนาะ พอที่เนาะ ได้ยินข่าวมา นี่เด้อจ้ะ เลขที่แม่เฮาให้เนาะค่ะเนาะ แม่เฮาฝันดี งวด 1 ธันวาคม 64 นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ